หลายฝ่ายที่พยายามจะตรวจสอบที่มาที่ไปของการระบาดของปลาหมอสีคางดำวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่บริษัทเอกชนที่ถูกพาดพิงคือ CPF ต้องตั้งโต๊ะมาแถลงนะครับเพื่อจะโต้แย้งข้อมูลที่เผยแพร่กันในขณะนี้คนที่แถลงเป็นหลักเนี่ยคือคุณกอบบุญศรีชัยครับผู้บริหารสูงสุดสายงานกิจการองค์กร
ค่ะ
CPF ก็พูดถึงการใช้รูปภาพและข้อมูลที่เอามาพูดกันมาสื่อสารกันบนเวทีสาธารณะเนี่ยทาง CPF ยืนยันว่าเป็นเท็จ ชี้แจงกันทีละภาพนะครับอย่างภาพแรกที่อ้างกันว่าเป็นสภาพบ่อดินของฟาร์มยี่สารเพาะเลี้ยงปลาหมอสีคางดำตั้งแต่ปี 54 ถึงปี 57 CPF บอกว่านี่เป็นการใช้ภาพและข้อมูลเท็จเพราะว่ายืนยันว่ายุติการวิจัยปลาหมอสีคางดำเนี่ยตั้งแต่เดือนมกราคม 2554 ทำลายลูกปลาทั้งหมดแล้วไม่มีกิจกรรมใดๆเกี่ยวกับปลานี้อีกเลยฉะนั้นการอ้างว่าเลี้ยงต่อเนื่องมาจนถึงปี 60 ก็เป็นข้อมูลเท็จภาพที่ 2 ที่ไปกล่าวอ้างว่าภาพนี้เป็นการคัดเลือกไข่ของปลาหมอคางดำทางผู้บริหาร CPF บอกว่าสถานที่นี้ไม่ใช่ฟาร์มยี่สารด้วยนะครับแล้วก็
อืม
ภาพที่เห็นก็ไม่ใช่กระบวนการคัดเลือกไข่ปลาตามวิธีปฏิบัติของบริษัทภาพสุดท้ายเป็นภาพถ่ายทางอากาศบริเวณฟาร์มโดยไประบุผังของฟาร์มว่าในกรอบสีแดงจริงๆแล้วไม่ใช่บ่อเลี้ยงปลาตามที่กล่าวอ้างเลยจริงๆมันเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งส่วนกรอบสีเหลืองในภาพนี้ที่บอกว่าเป็นบ่อผสมพันธุ์ปลาและบ่ออนุบาลปลาความจริงเป็นบ่อปรับปรุงพันธุ์ปลานิลปลาทับทิมและปลาทะเล CPF บอกว่านอกจากรูปภาพที่บิดเบือนบางส่วนที่นำมาแสดงวันนี้เนี่ยบริษัทก็อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อบิดเบือนอื่นๆนำไปใช้ดำเนินการทางกฎหมายต่อไปโดยคนที่ส่งรูปส่งข้อมูลเป็นเท็จต้องรับผิดชอบกับเรื่องนี้ด้วยบริษัทเนี่ยเห็นว่าควรจะมีกระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าบริษัท CPF ยืนยันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกลับมีกิจกรรมค้าขายปลาชนิดนี้ในช่วงที่ผ่านมาฉะนั้นขอให้สังคมให้ความเป็นธรรมควรมีการไปสอบหาสาเหตุอื่นๆเพิ่มเติมด้วยส่วนโครงการ 5 โครงการที่ CPF พร้อมให้การสนับสนุนกรมประมงไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมจับปลาตอนนี้ก็พบว่าสถานการณ์หลายพื้นที่มีปริมาณปลาหมอสีคางดำลดลงอย่างมากรวมถึงการปล่อยลูกปลากระพงนะก็คือปลาผู้ล่านะครับแล้วก็จะมอบปลากระพงเพิ่มเติมกับทางประมงจังหวัดสมุทรสงครามนอกนั้นได้ติดต่อแสดงความจำนงมหาวิทยาลัยชั้นนำอีก
อืม
2-3 แห่งมาทำวิจัยร่วมกันพัฒนาผลิตอาหารและการวิจัยเพื่อจะหาทางควบคุมประชากรปลาในระยะยาวคุณกอบบุญทิ้งท้ายครับว่าบริษัทยินดีให้ความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างสุจริตแต่ก็ขอปกป้องชื่อเสียงขององค์กรโดยเฉพาะการใช้ภาพข้อมูลมากล่าวอ้างที่เป็นเท็จแล้วก็ได้ขอโทษที่อาจจะออกมาชี้แจงล่าช้าไม่ได้เข้าไปพบกับอนุกรรมาธิการของปลาหมอคางดำส่วนจะไปพบกับอนุกรรมาธิการเมื่อไหร่ตอนนี้ยังไม่ได้นัดหมายกันลองฟังทางผู้บริหารของ
อืม
CPF ครับ
ก็บริษัทต้องขออภัยด้วยนะคะที่มีความล่าช้าในการที่จะออกมาชี้แจงในเรื่องนี้ แล้วก็ขออภัยต่อคณะกรรมาธิการ ที่บริษัทไม่ได้เข้าไปร่วมประชุมนะคะ เนื่องจากเรื่องนี้เนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องที่เกิดมาเมื่อ 14 ปีที่แล้ว บริษัทจึงต้องมีกระบวนการหาข้อเท็จจริงก่อน ทั้งนี้บริษัทได้มีการรวบรวมข้อมูลอย่างระมัดระวัง แล้วก็เป็นระบบ แล้วก็จะรายงานต่อคณะกรรมาธิการ มีการใช้รูปภาพและข้อมูลประกอบ ที่เป็นเท็จในการสื่อสารบนเวทีสาธารณะและสื่อโซเชียลต่างๆ ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหาย กับบริษัท เป็นการกล่าวอ้างว่าเป็นสภาพบ่อดินของฟาร์มยี่สาร ซึ่งใช้เพาะเลี้ยงปลาหมอคางดำปี 2554 ถึงปี 2557 ขอชี้แจงณที่นี้นะคะว่า เป็นการใช้ภาพและข้อมูลเท็จ ที่แห่งนี้ไม่ใช่ฟาร์มยี่สาร และหลังจากบริษัทตัดสินใจไม่เริ่มดำเนินโครงการ และยุติการวิจัยเมื่อต้นเดือนมกราคม 2554 และได้ทำลายลูกปลาทิ้งทั้งหมด ขอยืนยันว่าบริษัทไม่มีกิจกรรมใด ๆ ที่เกี่ยวกับปลานี้อีกเลย เป็นการคัดเลือกไข่ปลาหมอคางดำเพื่อนำไปขยายพันธุ์ ผสมพันธุ์และนำไป อนุบาลในกระชังในฟาร์มยี่สาร บริษัทก็ขอชี้แจงดังนี้นะคะว่ารูปนี้ก็ไม่ใช่ฟาร์มยี่สาร ไม่ใช่กระบวนการคัดเลือกไข่ปลาตามวิธีปฏิบัติของบริษัท
ก็ชี้แจง 3 ภาพที่เผยแพร่กันในขณะนี้ในมุมของ
ค่ะ
ซีพีเอฟ
ใช่ค่ะ ได้เวลาเจ้าจ๋อจ้องโจรนะคะ พูดถึงปฏิบัติการ